อ้าวขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งใส่อะไรลูก ผงฟูลงในไหน จ้า ลงในลูกโป่งขั้นตอนที่หนึ่งใส่ผงฟูลงในลูกโป่ง นะ เรารู้ จากการทดลองอันแรกแล้วว่านะคะลูกโป่งของเรา เออ เยี่ยมเยียนกลุ่มนี้เยี่ยมเยียนกลุ่มนี้ เมื่อกี้ขึ้นไหมลูก ไม่ขึ้นเมื่อกี้โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ครั้งที่สองต้องปรับอะไรคะ
น้ำส้มสาย น้ำส้มสายชูครับ
ต้องใส่น้ำส้มสายชูเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็อะไรอีก โซดาใช่ไหมเออเบกกิ้งโซดาเข้าไปอีกลองดูซิ อ่า ไหนลูกโป่งลูก โอเค
โป่งยักษ์
ไม่ไปขอลูกโป่งเพื่อนนะลูกอ่ะ ตัวนี้ไหนขอดูลูกโป่งอันแรกก่อนโอ้โห คิดว่ามันเกิดเป็นเพราะอะไรมันถึงเล็ก
ใส่เบกกิ้งโซดาเยอะไปครับ
เยอะไปใช่ไหมเอ้ย เกี่ยวไหมเนาะหรือน้ำส้มสายชูน้อยไปหรือยังไง
เกี๊ยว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 
เออ เราจะปรับยังไงเอาอะไรใส่เข้าไปเพิ่ม เราเพิ่มอะไรคะ น้ำส้มสายชูแล้วก็เบกกิ้งโซดาใช่ไหมโอเค เผื่อมันใหญ่ขึ้นอันนี้ ดูลูกหน่อยจ้าดูลูกโป่งหน่อยป๊าดมียาวหางด้วย นะคะ เหมือนยานอวกาศอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ครูถามหน่อยอันนี้ผิดพลาดตรงไหนลูก
ใส่น่าจะใส่น้ำส้มสายชูเยอะเกินไปนิด
อ่าเยอะเกินไปนิดมันเลยน้อยลงใช่ไหม อ่ะตัวนี้ไหนดูลูกโป่งอันแรกหน่อยลูกนี่ใหญ่พอสมควรอันนี้ เราปรับตรงไหนอีกให้มันใหญ่ขึ้น น้อยลงใช่ไหมคะอ้าวลองดูถ้าใส่น้อยลงมันจะเป็นแบบไหน อ่ะ อ่ะกลุ่มนี้ขอดูลูกโป่งอันแรกก่อนลูกเป็นยังไงคะหนูปรับตรงไหนแล้วตอนนี้ ครั้งที่สองปรับอะไร ครั้งที่สองปรับอะไร
ใส่เบกกิ้งโซดาเยอะ
เบกกิ้งโซดาเยอะขึ้นแล้วน้ำส้มสายชูล่ะคะ
ยังเท่าเดิม
อ่ายังเท่าเดิมอ่าโอเค เอาเสร็จหรือยัง เราไม่ทุจริตนะคะไม่ใช้ปากเป่านะคะเราจะเก็บแก๊สโดยการทำการทดลอง อ้าวกลุ่มนี้น้อยไปไหม น้ำส้มสายชูมันน้อยไปหรือมันมากไป ดูดีๆนะ เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วยกเลย ใครทำเสร็จแล้วยกเลยค่ะ อ่าปล่อยมันไว้ นี่นี่ ปล่อยมันไว้เอ้ยใหญ่ขึ้นอ้าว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 อ่า นี่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว อ่าอันนี้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง ใหญ่ขึ้นแม่ได้ผลได้ผล อันนั้นใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะได้ผลได้ผล เดี๋ยว กลุ่มสุดท้ายเป็นยังไงคะผล ตายครับ เออ กลุ่มนั้นยังไม่เสร็จ กลุ่มนี้ดูท่ามันจะหมดลม <laughs> หมดลมไหม อ่า เดี๋ยว อันนี้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง นั่นโดยการปรับอันนู้นใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงลูก ใหญ่ขึ้นค่ะเราปรับโอเค